สวัสดีค่ะ เรามาวิเคราะห์สิววิเคราะห์ฝ้ากันอีกสักคลิปหนึ่ง บางคนเป็นสิวแค่เม็ดสองเม็ด เป็นสิวเล็กๆน้อยๆ เป็นฝ้าจางๆ เป็นฝ้าแค่กระจุกเดียว แต่ทำไมยังรักษาไม่หายสักที คุณกำลังเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า ภูเขาน้ำแข็ง ส่วนที่อยู่เหนือน้ำคือส่วนที่สังเกตเห็นได้ง่ายที่สุด แต่ส่วนที่อยู่ใต้น้ำคุณไม่สามารถรู้อะไรได้เลย ไม่รู้ความลึกไม่รู้ความกว้าง คุณกำลังเป็นสิวแบบนี้อยู่ไหม นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมใครๆรักษาสิวไม่หายสักที การที่คุณคิดว่าคุณเป็นสิวแค่เม็ดสองเม็ดเล็กๆน้อยๆ น่าจะรักษาหายง่าย การที่คุณคิดว่าคุณเป็นฝ้าแค่จางๆ ไม่น่าจะยุ่งยากอะไร แต่ในความจริงแล้ว คุณกำลังอาจจะมีสิวใต้ผิวอยู่เยอะ สิวที่กำลังก่อการสิวที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่ หรือคุณมีฝ้าอยู่ใต้ผิว มีสารพิษตกค้างอยู่ในผิวเยอะ เยอะกว่าที่เห็นด้านบน ก็อาจจะเป็นได้ นะนั่นก็คือสาเหตุที่หลายๆคนนะคิดว่ายิ่งรักษาสิวทำไมสิวยิ่งขึ้น ยิ่งรักษาฝ้าทำไมฝ้ายิ่งขึ้น การรักษาของจันทร์สว่าง ยิ่งสุขบอกในทุกคลิปทุกคลิปเลย เป็นการดีท็อกออก เราจะไม่ดันสิ่งใดเข้าไปในผิว แต่จะ ดันออกเท่านั้น เพราะงั้นการที่เรารักษาสิวที่อยู่บนผิวของคุณที่คุณคิดว่ามีเม็ดสองเม็ดหรือมีน้อยๆเนี่ยออกไปแล้ว และมีสิวใต้ผิวขึ้นมาอีก นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่คุณท้อคุณถอย คุณคิดว่าแบรนด์นี้รักษาสิวไม่หาย แบรนด์นี้รักษาฝ้าไม่หาย แต่คุณหลงลืมไปว่าปัญหาใต้ผิวของคุณก็มีเยอะ และนั่นก็คือนะคะสาเหตุที่ทำให้คุณล้มเลิกและล้มเหลว ไม่ประสบความสำเร็จจากการรักษาสิวรักษาฝ้าด้วยแบรนด์จันทร์สว่าง แต่ มีอีกหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งยิ่งสุขก็ทำคลิปไปให้ดูหลายๆคลิปแล้ว และในคลิปนี้จะมาวิเคราะห์ให้ทั้งสิวทั้งฝ้าในคลิปเดียวเลยนะ คุณจะได้รู้ว่ายังมีผู้คนอีกมากมายที่สามารถพิชิตสิวได้ ที่สามารถพิชิตฝ้าได้ แล้วฝ้าเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่คุณคิดว่ารักษาง่ายจริงๆแล้วยาก แล้วสิวที่คุณคิดว่าเป็นแค่เม็ดสองเม็ดน่าจะหายง่ายนะคะ รักษายาก แต่รักษายากยังไงนะคะ แบรนด์จันทร์สว่างก็จัดการได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีใครที่รักษาหาย ไปเริ่มที่เคสสิวก่อน เคสสิวจากน้องหนึ่งนะคะ น้องหนึ่งคนนี้รักษาออนไลน์นะคะ ทุกคนที่รักษากับยิ่งสุขส่วนมากจากออนไลน์นะคะ น้อยคนที่จะมารักษาแบบ ที่ศูนย์ที่ร้านนะคะ น้องหนึ่งเป็นสิวแค่เล็กๆน้อยๆเป็นแค่เม็ด2เม็ด ซึ่งผลัดเซลล์ครั้งแรกนะนี่คือผลัดเซลล์ครั้งแรกลอกอ่อนๆสิวหายไปนะ ผลัดเซลล์ครั้งแรก หน้าก็ดีขึ้นเลย นะคะหน้าดีขึ้นเลยเห็นไหมคะไม่มีสิวไม่มีสิวให้เห็นเลย แต่ทำไมนะคะคุณหนึ่งถึงยังอยากจะผลัดเซลล์ต่อเพราะเขารู้ปัญหาผิวของเขาเขารู้ว่าปัญหาผิวของเขาเนี่ยน่าจะไปได้มากกว่านี้น่าจะรักษาได้มากกว่านี้เขาก็คุยนะคะคุยกับยิ่งสุขเลยว่าหนูอยากรักษา อยากจะผลัดเซลล์ให้มากกว่านี้อยากให้หน้าลอกมากกว่านี้และเขาไม่กลัวอาการด้วยนะเพราะเขารู้ว่าปัญหาผิวของเขาเนี่ยมีสิวขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ยิ่งสุขก็ให้เขาทำเลยถ้าเขาอยากได้ก็ให้เขาทำเลย ลงตัวผลิตภัณฑ์ลงไปนะคะใช้แบบลอกมากเลยนะน้องแบบน้องไม่กลัวอาการนะคะคุณหนึ่งไม่กลัวอาการ ลงไปปุ๊บนะคะหน้าแดงรับสมุนไพรทั้งหมดนะคะรับครีมทั้งหมดนะจากนั้นลอก มาดูการลอกนะคะว่าลอกแบบนี้นะวิเคราะห์ว่าไงถ้าลอกแบบนี้แปลว่าใต้ผิวของคุณหนึ่งมีสิวเยอะเห็นไหมคะถ้าเขาไม่มีสิวเขาไม่มีฝ้าหน้าเขาจะไม่ลอกเป็นเกล็ดๆแบบนี้เป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้แล้วลอกไม่ได้ลอกครั้งเดียวจบ พอแผ่นใหญ่ออกไปนะคะมีเซลล์ใหม่ดันออกมา ยิ่งสุขจะให้ดูภาพนี้ดูนานๆเลยนะคะวิเคราะห์นานๆเลยภาพนี้เห็นไหมคะเซลล์ผิวเขาดันตัวออกมาเป็นรอยแตกๆแยกๆนั่นหมายความว่าไงนั่นหมายความว่า น้ำมันผิวไขมันแล้วสิวดันตัวออกมาอีกรอบหนึ่งแล้วจากนั้นก็ลอกอีก ลอกอีก2หน3หน นะหลายรอบเลยซึ่งยิ่งสุขบอกว่าน้องคนนี้นะคะน้องหนึ่งทำงาน ทางด้านบริการด้วยนะคะเขาก็วิตกกังวลว่านี่เขาลอกเยอะขนาดนี้หน้าเขาจะบางไหมหรือใช้เวลานานไหมในเคสของ คุณหนึ่งเนี่ยที่จริง การที่คุณหนึ่งเขามีสิวแค่เม็ด2เม็ดเล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยใช้ครีมแต้มสิวก็คงจะหายแล้วใช่ไหมคะแต่จริงๆไม่ใช่นะเขาอยากหายขาดพอหายขาดเขาทำแบบเนี้ยนะเขาถึงได้รู้ปัญหาเลยว่านี่จริงๆจริงๆแล้วเขาไม่ได้ปัญหาเขาแบบยิ่งใหญ่มากมันไม่ใช่แค่นั้นงั้นเขาจึงพยายามรักษาดัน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 นะดันน้ำมันไขมันสิวหรือสิ่งที่อยู่ใต้ผิวของเราออกมาให้หมดนะยอมนะน้องยอมเลยบอกว่าไม่เป็นไรลอกก็ลอกไปนะหนูไหวหนูไหวลอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะจนกระทั่ง ถ้าคนไม่อดทนพอนะยิ่งสุขคิดว่าถอย คิดว่าล้มคิดว่าเลิก นะแล้วก็จะล้มเหลวแต่คุณหนึ่งไม่ถอยไม่ถอยอีกเหมือนกันเคสเดียวกับ น้องนะที่ยิ่งสุขพูดไปในคลิปที่แล้วเลยนะคะไม่เถียงไม่ถามตามอย่างเดียวนะคะคุณหนึ่งไม่ถอยเหมือนกันนะคะปล่อยลอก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 ไปเรื่อยจนสุดท้าย หายค่ะ สิวหายเลยนะเคสของคุณหนึ่งรักษากับ พี่ยิ่งสุขเนี่ยนานแล้วนะเป็นปีแล้วนะจนกระทั่งทุกวันนี้สิวไม่ขึ้นเลยผ่านมาหลายเดือน4 เดือน 5 เดือนแล้วน้องหนึ่งเขาบอกว่าสิวไม่ขึ้นเลยมีอุดตันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นซึ่งนะคะถ้าให้ยิ่งสุขนะคะประเมินว่าคุณหนึ่งเนี่ยรักษาหายกี่เปอร์เซ็นต์ประเมินให้80 ไม่ประเมิน100นะไม่ประเมิน90ไม่ประเมิน100ประเมินแค่80เท่านั้นเพราะอะไรสิวอักเสบเขาหายไปแต่เขายังมีรูขุมขนกว้างเขายังมีสิวตัน แต่ คุณหนึ่งก็ยังรักษาสิวอยู่ เขารู้เขารักษาอยู่ต่อเนื่องเรื่อยๆป้องกันการเกิดสิวใหม่แล้วก็รักษาสิวเก่าไปรักษาสิวอุดตันรักษารูขุมขนกว้างไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งหน้าของคุณหนึ่งจะดีมากกว่านี้ นี่คือเคสแรกเคสสิวใครเป็นสิวแบบนี้บ้างคะใครเป็นสิวที่คิดว่าฉันมีสิวแค่เม็ด2 เม็ดแต่ทำไมฉันรักษาไม่หายสักที เกิดเพราะอะไรเกิดเพราะฉันหรือว่าเป็นเพราะผลิตภัณฑ์ทำให้สิวขึ้นหรือว่าเพราะอะไรนะลองวิเคราะห์ดู ไปดูเคส มาวิเคราะห์เคสฝ้ากันบ้างฝ้าที่หลายๆคนหนักใจรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายสักที นี่เคสฝ้าของคุณลูกเกดค่ะเป็นแบบนี้ เป็นฝ้าดำๆแบบนี้เลย นะคะผลัดเซลล์ครั้งแรก ได้แค่นี้เอง 30% จากดำ ก็ลดดำมานิดหนึ่งสว่างมานิดหนึ่งแต่สิ่งที่คุณลูกเกดได้ นะคะที่เขาได้เขารู้สึกว่าหน้าเขาเนี่ยนุ่มขึ้นเนียนขึ้นละเอียดขึ้น ความเข้าใจของคุณลูกเกดนะคะเขาไม่ได้คาดหวังมาก ยิ่งสุขคุยกับเขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้คาดหวังอะไรเลยผลัดเซลล์ครั้งแรกเนี่ยเขาบอกว่าหน้าเขานุ่มขึ้นเขาก็รู้สึกดีใจแล้วเขารู้สึกว่าเขามาถูกทางเขารู้สึกว่าแบรนด์นี้แหละใช่ที่จะทำให้ฝ้าเขาหายได้ นะแล้วหลังจากนั้นนะคุณลูกเกดผลัดเซลล์กับยิ่งสุขนะ ประมาณ 3-4 รอบผลัดเซลล์แบบหน้าลอกเยอะลอกเยอะลอกเยอะนะประมาณ 3-4 รอบ และหลังจากนั้นคุณลูกเกดทำงานนะคะก็ใช้ชุดไฮโซนะคือทำงานเนี่ยไม่สามารถผลัดเซลล์ได้บ่อยๆนะแล้วก็ไม่สะดวกด้วยนะหลังจากที่เปิดสภาพผิว เคลียร์ฝ้าที่อยู่บนผิวหนาๆไปแล้วเนี่ยนะคะและ คุณลูกเกดเนี่ยเป็นฝ้าแบบเนี้ยฝ้าที่นะคะ พอฝ้าบน ดันออกไปนะคะฝ้าล่างก็ดันขึ้นมา หน้าของคุณลูกเกดเดี๋ยวขาวเดี๋ยวดำเดี๋ยวขาวเดี๋ยวดำสลับกันอยู่แบบเนี้ยแต่ทุกครั้งที่ทำคุณลูกเกดจะบอกว่าผิวดีขึ้นผิวนุ่มขึ้นผิวนุ่มขึ้นแม้ว่าฝ้าจะยังไม่หมดก็ตามจากที่คุณลูกเกดผลัดเซลล์ไปได้ประมาณ 3-4 ครั้งจนหน้าสว่างขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเคลียร์ฝ้าดำบนผิวออกไปได้เยอะๆนะฝ้าดำบนผิวลอยขึ้นมาเราดันออกไปข้างใต้ดันขึ้นมาดำอีกแล้วก็ดันออกอีกนะจนกระทั่งจางลงเยอะๆแล้วนะคะผลัดเซลล์ไปประมาณ 3-4 ครั้งหลังจากนั้นนะคะคุณลูกเกดไม่อยากผลัดเซลล์อีกนะยิ่งสุขก็แนะนำให้ใช้ชุดไฮโซ บวกกับชุดผลัดเซลล์อ่อนๆ ก็จะใช้แบบนี้นะคะ สลับกันนะคะ ผลัดเซลล์อ่อนๆ ชุดไฮโซ สลับกับบำรุง เดือนเว้นเดือน เดือนเว้นเดือนนะคะ อีกประมาณ 6 เดือน หน้าของคุณลูกเกดเป็นแบบนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ง่ายมาก ถ้าเราเข้าใจผิวของเรา ถ้าเราเข้าใจสภาวะผิวของเราว่า ด้านในผิวของเรามีปัญหา เราจะรักษาฝ้าได้ง่ายๆเลย แล้วหน้าของคุณลูกเกดเป็นไงคะ ไม่แห้งไม่เหี่ยวด้วย เขาค่อยๆรักษาไปเรื่อยๆ ถ้าเขาไม่สามารถที่จะผลัดเซลล์ได้เยอะๆ เขาก็รักษาต่อเนื่อง ดำมาฉันก็ดึงออก ดำมาฉันก็ดึงออก สุดท้ายใครชนะคะ คนที่ชนะก็คือคนที่ไม่ล้มเลิก ไม่ล้มเลิกก็คือสำเร็จ ดีลีทคำว่าล้มเหลวออกไปได้เลย สุดท้ายนี้คุณลูกเกดใช้เวลาในการรักษานะคะ 1 ปีเต็ม กับยิ่งสุข 1 ปีเต็ม 1 มกรารักษาหายธันวา ได้หน้าแบบนี้ ถ้าคุณดูคุณก็คิดว่าระยะเวลายาวนาน แต่อย่าลืมว่าการรักษาฝ้าด้วยสมุนไพรจันทร์สว่าง คุณต้องให้เวลากับผิว คุณต้องให้เขาค่อยบำบัดบำบัดไป ถามว่ารักษาให้หายเร็วๆได้ไหม ได้นะคะ ก็คือการทำให้หน้าลอกเยอะๆ หน้าลอกเยอะๆนะ หายเร็ว แต่คุณลูกเกดเขาไม่สะดวก เขาก็ต้องแบบนี้ ถ้าไม่สะดวกก็ต้องแบบนี้ แล้วสุดท้ายหน้าก็จะหาย ไม่ได้อยู่ที่เวลา อยู่ที่ความมุ่งมั่น ความตั้งใจและวิธีการ สุดท้ายแล้วนะคะ ได้หน้าแบบนี้มา ลูกเกดดีใจมากๆ ฝ้าหาย แต่ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ยิ่งสุขประเมินให้ 80% เหมือนกันนะ เพราะหน้าของคุณลูกเกดนะ ฝ้าหายเท่านั้น หลุมยังไม่หาย กระยังไม่หาย สังเกตเห็นไหมคะว่าเขายังมีนะ ฝ้ากระจุดด่างดำอยู่ในบริเวณทั่วหน้า แต่คุณลูกเกดก็ยังรักษาต่อเนื่อง ยิ่งสุขคิดว่าอีกแค่ปีเดียว หน้าของคุณลูกเกดจะสวยปิ๊งเลย เหมือนไม่เคยเป็นฝ้ามาก่อน เหมือนไม่เคยมีหน้าดำมาก่อน เห็นไหมคะ คนที่ตั้งใจสำเร็จได้ทุกคน คนอื่นทำได้ ตัวอย่างที่ยิ่งสุข ให้ดูมีเยอะแยะ เพราะฉะนั้นคุณก็มีหน้าที่ดี ปราศจากสิว ปราศจากฝ้าได้เหมือนกันนะคะ กำลังใจดีๆจากเพื่อนๆหลายๆคนที่เขาสำเร็จมาแล้วนะคะ คุณก็เป็นกำลังใจให้คุณสิวฝ้าหายได้นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ยิ่งสุขก็มารีวิวให้ดูนะคะ ว่าการรักษาสิวรักษาฝ้าไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย ถ้าเราเข้าใจสภาวะผิวของเรา อยากรู้จริงก็ฟังยิ่งสุขไว้เยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้า